เฮ้ยลืมอ่ะ เอาใหม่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 
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อย่าถ่ายสิ
เอาใหม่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 
เอาท่อนฮุกสุดท้ายไปลูกทุ่งนะ
ไม่มี
สามไป
ทำเธอ เสียใจ
มันสูงอะมันเลยนี่ยาก
ได้อยู่อ่ะพอดีเลยเอาทีนี้
ให้พี่เขียนว่าอะไรบ้างเนี่ย
โคตรโคตรแบบ
ถ้าผมรู้ผมก็ชนะเลยพี่
ได้เลย กระดาษอยู่ไหน
จากเรื่องของเขา จะทำให้เรา
ทำไมต้องหลบวะ ใส่เสียงสุดเลยเพื่อน เออใส่มึงใส่ได้
ไม่ถึง
ได้ ไม่ทันนะ
ไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอรักฉันมันเธอไม่เคยเจ็บสัก ครั้งและรู้
ครั้งแรกที่เธอได้ พบรัก ทุกๆอย่างเฮ้ยสูงไปหนาเนอะ มองฉัน
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมนันทพร
รักด้วยหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะ เธอ รักฉันมันเธอไม่เคย ร้องทีเดียวกันไหมเนี่ย คนที่เธอจะ ลองเธอ ไม่มีวันทำเธอเสียใจ
มีคำว่าให้ด้วยเหรอ
ไม่มีวันทำให้เธอเสีย บาบาบาเบโบ รัก ลืมทุกๆอย่างของฉัน
เสีย
และมองและด้วยหัวใจ ไม่เอานะ เธอนะอะไรต่อวะฉันเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้ไว้ว่า
เทคนิคเยอะนะ
ที่เธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอ ไม่มีวันทำให้เธอ เสียใจ
สี
เทคนิคเยอะนะ แต่จำเนื้อร้องไม่ได้
เท่ไหม
มันยังไงอ่ะ
อะไร
สี ใจ
ไม่มีวัน
วันทำให้เธอเสีย น้องอยากได้ลูกนี้ ใจ
เยอะไป
เอ้ยเท่
ที่ขโมยไปขายได้ไหม
ไม่มีวัน
น้องไม่มีจะเล่น
เสียใจ มันต่ำมาดิ
อ๋อก็ร้องสูงตัวร้องคีย์เด็กตัว
ไม่ก็คิดนี่แหละ
เอ้าพี่โอม ผมนึกว่าพี่ปิ้นเฉพาะตอนเมาเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไม่ถ่ายคลิปตอนพี่โอม
ไป cover ที่อื่นดู ไป ทำไมสตูเล็กอย่างวะเพื่อน
มีไม้ด้วยไม้ส่วนตัวนี่
ไม่เห็นอ่ะ เห็นไหม
อยู่นี่อยู่นี่เอาอยู่นี่
ฮะ
ร้องเพลงอยู่นี่ เสียงไปตรงนู้นเลย
ร้องเพลงอะไรคะ
ร้องเพลงตอนนี้ร้องเพลงพิงอยู่ ไม่เชื่อเดินไปฟัง ร้องตรงนี้ออกไม่นี่ก็ไม่ลอย
ร้องไง ร้องยังไงลองร้องดิ
ถุย อันนี้ร้องไห้ อันนี้ร้องเพลงอยู่
ยังภาษาอังกฤษได้ไหม
ไม่ได้เลย
เออดีแล้ว
คุณมีอะไรจะบ่นโปรดิวเซอร์ไหมคะ
อ่าไม่มีครับ ตอนนี้จักแร้เปียก ยกแขนไม่ขึ้น
ลองแซงกันอยู่นะคะตอนนี้
ไปทำอะไรมา
ฉีดวัคซีน มีของคนอื่นได้ไงอ่ะ
ไม่เคยหาอะไรไว้ล่วงหน้าเลย
อ๋องานเราเป็นอย่างนี้แหละครับ
ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวกับเรา มึงคนเดียว
งานเรา งานที่แล้วเราก็ทำอย่างนี้กัน
ก็ไม่ใช่เราละมึงอะ
ถ่ายทุ่มหนึ่งซื้อของห้าโมงเย็นงี้เนี่ย
มีอะไรจะฝากถึงตากล้องไหมคะ
สู้ๆครับ
ฝึกไว้นะคะน้อง น้องฝึกงาน
เป็นทุกอย่าง
เอาเพจออกจากขาตั้งกล้องให้ได้ก่อน
ออกไงวะ
นี่ค่ะนี่ค่ะทำอย่างนี้ค่ะ นี่มันมันจะมีเล็กๆ ดัน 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 เออ แค่นี้เอง
โอ้ทำได้พี่ ชิบหายแล้วลืมเอาไมค์มา
ไม่อะไรอ่ะ
ไม่ไม่สาย
เป็นโปรดิวเซอร์หรอ
เออ ไม่น่าเป็นโปรดิวเซอร์หรอก
ลืมแหมทำไม
อ้าวหมุนหมุนหมุนใส่เพจ
อีเลยนะ
ต้องใช้เหรียญห้าหรือเปล่าคะ
ไม่รู้ใช้ไม่เป็น
มาเดี๋ยวพี่ทำเอง
ไม่จนปานนั้นหรอเว้ย
คุณทำอะไรคะ
ทำเกมครับ
อันนี้คือเกมอะไรคะ
เกมอะไรนะคำต้องห้าม
ไปเนาะอ่านเพลง
แล้วนกเนี่ย เราต้องทำยังไงคะ สาธิตสาธิตเกมให้ฟังหน่อยค่ะ
สมมติเลยครับว่านกเราห้ามพูดคำว่านกครับ
อยู่ในอยู่ใน
คนที่โดนติดไม่รู้
อ๋อ แล้วก็ต้องไม่ให้เขาไม่เห็นใช่ไหม
ใช่ต้องไม่เห็นด้วย ห้ามเห็น ถ้าเห็นขี้โกง
นี่ได้มาร่วมเล่นเกมไหมคะ
ไม่ครับ มาร้องเพลงเลยครับ
อยากอาจอยู่คาเฟ่ไม่ถูก
อันนี้ cover เพลงอะไรคะ
cover ถึงท้องฟ้าครับ
ลื่นบนฟ้า
เรื่องบนฟ้านี่ของเพลงของใครคะ
เพลง เพลงของเบญจมาพรสมใจครับ
อันนี้คือเบญจมาพรใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
คุณรู้สึกประทับใจไหมคะที่เขาที่เขา cover เพลงคุณ
เป็นคนขอด้วยนะ เป็นคนขอเองด้วย ให้พี่ก้องเขียนเพลงนี้มาหน่อย แล้ว ขอเองด้วยหน้า
ยังไม่ได้พูดเลย
สาธุ
แล้วแล้วร้องคู่กับใครเนี่ยแล้วแล้วแล้วร้องคู่กับใครอะ
พี่ก้องไง
แล้วพี่ก้องร้องคู่กับใครคะ
เบญจมาพรครับ
เพลงชื่อเพลงชื่อเพลงอะไรนะคะ
ยืนท้องฟ้าครับ
ลื่นบนฟ้า
อะไรนะคะ
ลื่นบนท้องฟ้า
อะไรนะคะเพลงชื่ออะไรนะคะ
เพลงกู
ขอการร้องเพลงออกมาใหม่
อ่าตั้งใจซ้อมค่ะตั้งใจซ้อม
ๆลื่นความฟ้าเป็นว่าอะไรวะ
นักแสดงพร้อมยังเนี่ย
พร้อมนะครับ ทุกคน
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะไปหนึ่งสองสามไปเริ่ม
มันดีใจมันนำนำเดิน
ใช่นำเดายังไม่ปากกายเลยก่อน กูถาม record ยัง record ยังนั่งมองหน้ากูเฉย มาแล้วนะฮะ บทลงโทษของเรา นะฮะ มาแล้วโทษ
ไม่นะ
เรื่องเป็นของจริงหรือเปล่า
ว่าเป็นคนไทย
ว่าเป็นคนไทย <laughs> เรื่องอะไรวะเนี่ย อ่ะ
ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ